มันยังไม่จบ จนกว่าฉันจะชนะ มันยังไม่จบ จนกว่าฉันจะยอมแพ้ และฉันจะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด จนกว่าจะถึงฝันของตัวเอง มันยังไม่จบ กี่ครั้งที่คุณผิดหวัง กี่ครั้งที่คุณล้มเหลว กี่ครั้งที่คุณต้องต่อสู้กับอุปสรรคจนไม่เหลือเรี่ยวแรง สร้างฝันของคุณกำหนดชะตาชีวิตของคุณ คุณทำสิ่งนี้เพื่อ มีคำถามมากมาย รายล้อมกระดังเข้ามาหาคุณ คนที่คุณเคยเชื่อมั่น คนที่อยู่รอบข้าง เพื่อนผู้หวังดี และจากคนที่สำคัญที่สุด คนที่รักคุณ ใช่ คนที่รักคุณ เขาทำให้คุณเจ็บปวดใจได้มากที่สุด ทำไปเพื่อ เป็นไปไม่ได้ ทำไมไม่ทำสิ่งที่คนอื่นๆเขาทำกัน คุณจะถือว่าเป็นคำเตือน คำแนะนำ ด้วยความห่วงใยก็ได้นะ เขาเหล่านั้น เข้าใจคุณ เข้าใจสิ่งที่คุณกำลังทำจริงๆหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ คุณอ่อนล้า คุณต้องการเพียงน้ำสะอาดสักแก้ว น้ำดื่มที่จะช่วยหล่อเลี้ยงชโลมหัวใจยามท้อแท้ เพื่อจะได้กลับลุกขึ้นสู้ บนเส้นทางไล่ล่าฝันต่อไป ขอเพียงกำลังใจ แค่เข้าใจก็เท่านั้น ทำไม การทำเรื่องนี้ถึงยากเย็นนัก ใช่ มันยาก เพราะเป็นการท้าทายว่าคุณต้องการทำฝันนี้จริงหรือไม่ มันยาก เพื่อให้คุณทบทวน ว่าจะอดทนได้เพียงพอหรือไม่ มันยาก เพื่อรีดเค้นความสามารถให้ถึงขีดสุดของคุณ ว่ามีพอหรือไม่ ความยากจึงเป็นขั้นตอนสำคัญที่ใช้ตัดความอ่อนแอออกจากเส้นทางนี้ เส้นทางฝันของคุณ ทางแห่งความเป็นจริงของชีวิต ทางที่คุณจะอยู่บนเส้นทางนี้อย่างมีความสุขตลอดไป มันจะแสนวิเศษขนาดไหน เมื่อเป็นเรื่องที่คุณฝัน งานที่คุณรัก และคุณต่อสู้ได้มาด้วยความยากลำบาก จนประสบความสำเร็จ คุณควรภาคภูมิใจไหม คนที่ไร้ความฝัน โดยส่วนใหญ่ จะคอยดับความฝันของผู้อื่น ทั้งที่รู้ตัวและบางครั้งก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่ขอให้คุณรู้ไว้ ชีวิตจริง จะมีมุมที่คุณไม่ต้องการซ่อนอยู่เสมอ อย่าท้อ อย่าหนี จงรับรู้และเข้าใจมัน ชีวิต มันก็เป็นแบบนี้ คุณต้องแข็งแกร่งให้มากยิ่งขึ้น พยายามมากขึ้นกว่านี้ อดทนมากยิ่งขึ้นกว่านี้ ออกไป ล่าความฝันกัน เพราะฝันเป็นของคุณ จึงมีแต่คุณเท่านั้นที่รู้ดีที่สุด มันยังไม่จบ จนกว่าจะถึงฝันของฉัน และฉัน จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด เพื่อส่งต่อ เรื่องดีงามยังรุ่นต่อๆไป คุณอรรถ พลังเสียงสร้างแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่ติดตามชม และ สนับสนุนครับ